พี่เป็นเด็กว่าน้องตั้งโตโยต้าไมเทค พี่จำได้เมื่อตอนรถเบรก น้องไปเป็นเด็กน่ารักเสียแล้ว ช้ำใจจริงเว้อ น้องให้พี่ไปกินแจ่ว ทั้งเผือกทั้งหัวมันแก้ว พี่ปนหมดแล้วรถโตโยต้า ว่าเสียก่อนเมื่อตอนวันเย็นเย็น น้องกับพี่นั่งรถเล่น น้องบอกกับพี่ พี่แสนดีใจ น้องบอกว่ารถของพี่นั่งเย็นสบาย แต่มาวันนี้พี่แสนเสียใจ วันที่อายรถโตโยต้า พอ เอาส่ำนี้ก่อน
ตังโก้พระเอกมิวสิก เพลงนี้สิไปนำเสนอมื้อใด อยู่ไสก็คือซ้อมคักแท้เดี๋ยวนี้
ซ้อมไว้วันที่ 12 มกราครับ ที่อยู่ครัวเรื่องไหว เพิ่นสิออกคอนเสิร์ตใหญ่ ครับ มันสิมีนักดนตรีและศิลปินหลายๆ คนในเมืองพลได้เข้าไปร่วมกลุ่มกัน การละเล่นครับ ครับผม
โฟกนอกคอกนะ
ครับ ครับ
ค่อยๆ คาเฟ่
ครับ ครับ ค่อยๆ คาเฟ่
มื้อนั้นเนาะ
ครับผม
ยังว่า 12 มกรา
ครับ 12 ประมาณ 12 มกรานะครับ
เออ เดี๋ยวจะแจ้ง
ครับ แจ้งบอกอีกทีนะครับเนาะครับ อันนี้คือจะซ้อมไว้คือว่า ว่าสิโกนเมื่อตอนวันเย็นเย็น น้องกับพี่นั่งรถเล่นละ น้องบอกกับพี่ พี่แสนดีใจ น้องบอกว่ารถของพี่นั่งเย็นสบาย แต่วันนี้เป็นคนชาย หัวใจร้อน โอ้ย ใช่ มันจะเดี๋ยวเคยซ้ำไหมครับนะครับ
ครับ พี่น้องจั่งค่อยพ้อกับตังโก้พระเอกมิวสิกครับ วงบักมี่เหิมเด้
ครับผม ค่ายบักมี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ มีหลาย มีหลาย เดี๋ยวจะมีหลาย ที่เหลือบักมี่เหิม
บ่าวเด๋อบักมี่เหิม
บ่าวเด๋อบักมี่เหิม แล้วก็อ๋องมี่เหิม แล้วก็ไอ้ชิดอุปทาน ครับ แล้วก็ไอ้
ตังโก้พระเอกมิวสิกนี่ละ
ตังโก้มิวสิก แล้วก็
ครูเกื้อ
ครูเกื้อ แล้วก็
บักมี่เหิม
เนี่ย หลายหลายคนครับ หลายคน
พินบักมี่เหิม
แล้วก็มีเข้ามาหลาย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 นักดนตรีหลายหลายหลายคนครับ แล้วก็เดชไม้คันหลาว เดชไม้คันหลาว โอ้ย อันนี้อนุญาตเลยครับ โอ้ นักแต่งเพลงครับ เดชไม้คันหลาว
<laughs>
เขียนให้ผมร้อง ผมก็บ่ร้องหรอกเฮีย ผมอายร้อง ถ้าเขียนยังไม่ให้ผมร้อง ผมก็เลย
ไป แนวสิดังคือบ่ คือสิอยากอายวะ
ผมก็สิเขียนเองร้องเองว่า
พี่น้องยังก็ติดตามนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม ตังโก้ ขอบคุณครับ พระเอกมิวสิก ครับผม วงบักมี่เหิมครับ
ครับผม สวัสดีครับ